และอิจฉาพันพรเพราะอะไรบ้าง พันพรก็เข้าบ้านไหนเขาก็ประกาศประกาศ ทัพพีคู่ใจป้าเก๋นี่ไงคะ นี่ตักน้ำมาซดอีกสักทัพพีนะ อร่อยมากรู้แล้วรู้แล้วอร่อยจริงๆ อืม อร่อย I love you I love you ได้เวลาแล้วนะคะได้เวลา นี่นะคะไส้กรอกแดงรู้แล้วรู้แล้วไส้กรอกแดงนะคะ อร่อยนะคะไส้กรอกแดงทอดนะคะไส้กรอกไก่ แล้วก็มีกล้วยมีต้นจับฉ่ายกินข้าวมีมะละกอไว้กินวันหลังนะคะเดี๋ยวพามากินมะละกอนะคะ <laughs> สำหรับวันนี้นะคะก็จะขออนุญาตนะคะขออนุญาตลงก่อนนะคะ เดี๋ยวขอกินน้ำก่อน หมูหมูอยู่ในปาก จริงๆ เดี๋ยวคุยอีกนิดนึง <laughs> คุยอีกนิดนึงคุยกันนะกับพานพรอีกแป๊บนึง รู้แล้วมาค่ะมากินไส้กรอกได้เลยนะคะพานพรเขาก็ไปบ้านไหนเขาก็จะประกาศประกาศนะ ประกาศประกาศทุกทุกบ้านเลยนะ ของเราอยากจะประกาศมั่งนะเที่ยงทุกวันนะคะประมาณเที่ยงเที่ยงครึ่งนะคะมากินข้าวบ้านพี่เก๋ได้นะคะทุกวันนะคะจันทร์พุธศุกร์จันทร์ถึงศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์หยุดนะคะนักขัตฤกษ์ก็อาจจะหยุดนะคะเสาร์อาทิตย์นี่หยุดประจำอยู่แล้วนะคะเพราะว่าทำงานไม่ทันนะคะต้องไปทำเสาร์อาทิตย์ชดเชยด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะรู้แล้ว มามากินข้าวด้วยกันทุกวันนะคะรู้แล้วแล้วก็ทุกคนเลยนะคะที่อยู่ข้างบนนะคะที่ไม่ได้ลงมานะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะ หากวันไหนเพื่อนๆไม่ได้มากินด้วยนี่เหมือนแบบ เหมือนเหมือนอะไรนะเนาะพรพรเหมือนแบบ ไม่สดชื่นเลย ถ้าวันไหนมาครบๆนะครบคนนะคะสดชื่นมาก <laughs> ทั้งๆที่มันไม่มีอะไรนะเราก็เราก็สดชื่นนะคะ ที่นี่บ้านแรกหมายความว่าอะไรคะที่นี่บ้านแรกวันนี้ประกาศวันนี้ยังไม่ได้ประกาศที่ไหนเลย <laughs> อ๋อใช่ดิก็บ้านอื่นเขายังไม่ได้ขึ้น บ้านอื่นยังไม่มีใครขึ้นเนาะ มีบ้านน้องดาน้องดาก็เจ้าก็ไปไม่ทันเนาะ คุณย่ายังไม่ขึ้นใช่ไหม <laughs> ก็ต้องมาบ้านพี่บ้านแรกอยู่แล้วเนาะ <laughs> มาได้เลยค่ะยินดีวันไหนพานไม่มาประกาศนี่เหมือนเหงานะ ไม่ไม่มีไม่ไม่ผมเพิ่งตื่น <laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> กอดขวดนอนอยู่ใช่ไหม โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุก love ทุกไลค์เลยนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามาคุยมาทักมาทายนะคะ ทั้งที่อยู่ข้างบนแล้วก็ที่ลงมาข้างล่างนะคะ จอดจอดไว้เหมือนพี่เก๋นะคะ พี่เก๋ไปบ้านไหนถ้าไม่ได้ลงไปบางทีก็จอด หรือไม่ก็บางทีก็ไม่ไปต้องวัดใจเอานะคะ ขอบคุณนะคะพานพรที่ยังอยู่ด้วยกันจนวินาทีสุดท้ายนะคะ เธอตกลงเธอมีกี่บ้านเนี่ย โอ้ยโอเคนะคะ บ๊ายบายค่ะ thank you so much see you again tomorrow นะคะ tomorrow อันนี้ก็เดินทางมาได้เวลาหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีนะคะหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ รู้แล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ รู้แล้วยินดีต้อนรับนะคะ มากินข้าวด้วยกันทุกวันนะคะ วันไหนที่เห็นทุกคนนะคะ เห็นเห็นโปรไฟล์แบบนี้หน้าตาแบบนี้โอเค ก็ดีใจหมดทุกคนเลยนะคะ โดยเฉพาะคนที่ลงมาทักทายนะคะ ดีใจมากๆ ขอบคุณนะคะที่มาส่งกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับบ้านเก๋ๆนะคะ bye bye ค่ะ thank you so much I love you นะคะ see you again tomorrow เราต้องบอก see you again tomorrow ไว้ก่อนแต่ยังไม่รู้เลยเมนูพรุ่งนี้จะอะไรนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพันพรเขารอเนี่ยเขาบอกว่าลงลงลง ดึงขาลงเดี๋ยวเขาจะไปพรีเมียร์บ้านพานพรนะคะ ทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ